ก็วันนี้นะครับมีรถมารีวิวมานำเสนอให้ชม หนึ่ง คันนะครับ เป็นทรง เอส ยู วี แบรนด์ MG ตัวท็อปสุดกันไปเลยนะครับนะเอ่อ MG ตัว ZS นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า X Plus เลยคือคือคือตัวเป็นตัวท็อปเลยที่มีสลูปแล้วก็ฟังก์ชันภายในจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ มาในโฉมสีแดง แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟ daylight นะครับนะสอดแทรกอยู่ในโคมด้วย กระจังหน้าก็มีโลโก้นะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมสวยงามนะครับนะ แล้วก็สภาพสีโดยรวมของตัวรถเนี่ย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยสวยมากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ผู้ชมที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับนะ ก็วันนี้นะครับมีรถมารีวิวมานำเสนอให้ชม หนึ่ง คันนะครับ เป็นทรง เอส ยู วี แบรนด์ MG ตัวท็อปสุดกันไปเลยนะครับนะอ่ะก่อนจะไปดูรถกันนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่อย่างเช่นคลิปนี้ครับนะวันนี้ที่ผมเอามาชมกัน เอามาให้ชมกันก็จะเป็นเอ่อ MG ตัว ZS นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า X Plus เลยคือคือคือตัวเป็นตัวท็อปเลยที่มีสลูปแล้วก็ฟังก์ชันภายในจัดหนักจัดเต็มมากนะครับ มาในโฉมสีแดงแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆนะครับ สีแดงนี่เป็นแบบสีแดงแก้วเลยนะอ่าสีแดงแก้วเลยมีเม็ดมุกเห็นชัดเจนนะครับนะอ่ะด้านหน้าครับก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับอ่าแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟ daylight นะครับนะสอดแทรกอยู่ในโคมด้วย กระจังหน้าก็มีโลโก้นะครับตัดด้วยสีโครเมียมสวยงามนะครับนะคันนี้ยังเป็นเดิมยังเป็นป้ายทะเบียนชลบุรีอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเราเปลี่ยนโอนย้ายเข้ากรุงเทพให้ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ Perfect จัดการให้หมดเลยนะครับนะเปิดราคาตั้งขายครับ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท มีส่วนลดอีก ห้าหมื่น ราคานะครับจะเหลืออยู่แค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดประมาณ หมื่น บาทนะครับผ่อนค่างวดประมาณ หมื่น บาทเท่านั้นนะครับนะมาดูด้านข้างครับโอ้โหสภาพสีคันนี้คือแบบว่าสดจริงนะครับยิ่งโดนแดดเม็ดมุกยิ่งเห็นชัดเจนนะครับนะแล้วก็สภาพสีโดยรวมของตัวรถเนี่ย เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยสวยมากนะครับนะ ลงมาที่ล้อกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นแม็กเดิมๆจากศูนย์ MG นะครับยางของโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกนานๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับกล้องรอบคันนะเมื่อกี้ตรงกระจังหน้าก็จะมีกล้อง กล้องหน้าด้วยกระจกก็จะมีด้วยเพราะว่าคันนี้น่าจะมีภาพจำลองสามมิติด้วยไม่ว่าจะเป็นกล้องข้างหน้าหรือกล้องข้างหลังหรือด้านข้างนะครับมีภาพจำลองสามมิติให้เวลาถอยเข้าถอยออกหรืออยู่ในที่แคบนะครับก็ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับตัวรถการันตีครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับนะอ่านะครับตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินมีสคบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับดูภายนอกเป็นสีแดงดูข้างในฮะมีสีน้ำตาลเขาเรียกสีกาแฟนะครับเบาะเนี่ยตรงนี้เป็นสีกาแฟตัดด้วยสีดำคอนโซลก็เหมือนกันนะครับนะก็ฉีกจากสีตัวรถไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสวยงามนะครับพรมกระดุมนะครับเข้าชุดนะครับครบเซตเลยตัวนี้นะครับผมอ่านะครับมาดูด้านหลังครับ อ่าประตูหลังนี่นะครับ อ่าดูฮะพวกน็อตประตูเห็นไหมครับยังมีรอยแต้มสีจากโรงงานอยู่เลยนะเดิมๆใหม่มากๆนะครับไมล์คันนี้นะครับใช้งานมาเพียงแค่ หกพันสี่ร้อย โลเท่านั้นใช้งานมาแบบน้อยมากๆเลยนะครับน้อยมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูครับ ที่เปิดหลังอย่างเท่อย่างจ้าบนะครับตัวนี้อ่าอันนี้อันนี้มันขึ้นเองนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเปิดเองนะครับนะก็มีที่ปิดด้วยสำหรับรถห้าที่นั่งที่เก็บสัมภาระได้เพราะว่าเวลาอย่างเช่นเวลาเราเก็บของข้างในเวลาเราปิดตรงนี้ลงมานะครับ อ่ะมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยในสินในของในตัวรถที่เราเก็บไว้อย่างเช่นเก็บของมีค่าไว้ในรถเวลาส่องเข้าไปแบบเนี้ยไอตัวปิดเมื่อกี้มันจะปิดไว้ไม่ให้มองเห็นนะครับผม อ่ะนะครับ นี่นะครับที่เก็บสัมภาระ อ่ะครับเดี๋ยวดึงดูหน่อย อ่านะครับชุดเติมลมนะครับอันนี้เดี๋ยวนี้รถใหม่ๆมันจะไม่มียางอะไหล่มาให้ละมันจะเป็นตัวเติมลมแบบนี้ฮะ นะครับ เสียบเข้ากับช่องปล่อยไฟ สิบสอง โวลต์นะครับนะหรือที่ที่ต่อบุหรี่นั่นเองนะครับนะแล้วก็เปิดตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นน้ำยาชุดอุดยางกรณียางรั่วเนี่ยเติมตัวนี้เข้าไปเลยมีน้ำยาชุดอุดยางใช้งานต่อได้ไม่ต้องไปปะนะครับผมสะดวกสบายขึ้นไปอีกนะครับตัวลากรถมีมาให้นี่นะครับ อ่างยางอะไหล่เห็นไหมฮะเดิมๆนะครับสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอ่า โอเคนะครับ อ่ะ ด้านหลังดูฮะ เนี่ยเซนซงเซนเซอร์มีให้ครบถ้วนหมดนะครับตรงนี้อ่ะมาดูประตูด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะครับ อ่า นี่ฮะ เลขไมล์ใช้งานมา หกพัน นะครับกับราคาครับหักส่วนลดแล้วเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับออกง่ายได้ทุกอาชีพผ่อนค่างวดหมื่นนึงเนี่ยรายได้เพียง สองหมื่น ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้เงินดาวใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจบได้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นโปร ห้าหมื่น นะครับพลิกแพลงใช้ได้หลายอย่างบางคนอยากได้โปรช่วยผ่อนนะครับบางคนอยากได้โปรแถมประกันนู่นนี่นั่นบอกได้เลยหรือบางคนผมทำให้ได้ทั้งแถมประกัน มีช่วยผ่อนให้แถมค่างวดฟรีให้อีกหนึ่งงวดก็ทำได้นะครับค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรายได้ สองหมื่น ซื้อได้รายได้ไม่พอกู้รวมได้ธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการค้าขายนะครับซื้อได้นะครับซื้อได้อ่ะโอเค มาดูเบาะหน้ากันบ้างฟังก์ชันนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยแล้วอ่ากระจกเป็นกระจกออโต้นี่นะครับไฟฟ้าอ่านะครับ ตรงนี้ปุ่มล็อกปุ่มปลดล็อกนะครับ ถัดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นระบบ Push Start กุญแจ keyless สองดอกนะ อันนี้เหมือนเจ้าของเก่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่ากุญแจแบบฟุ้งฟิ้งมากเลยนะ มีมาให้ สอง ดอกนะครับผมอ่าเป็นปุ่ม push start สตาร์ทง่ายมากเหยียบเบรกกดปุ่มรถติดเลยนะครับผมอ่าดูพวงมาลัยครับนี่นะครับ
ออกไปมีช่วงเวลาการขับขี่ที่ดีด้วยกัน
เปลี่ยนโหมดได้ อ่าอันนี้ เอ็ม จี คุยกับผมนะครับนะเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับนะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนช่องได้นะครับ ตรงนี้
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก
เขาเตือนมาว่า
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมากกรุณาแวะเติมน้ำมันเดี๋ยวมาดูคำสั่งด้วยเสียงของ เอ็ม จี กันนะครับผมจะถามเขาว่าปั๊มน้ำมันใกล้เคียงอยู่ตรงไหนดูซิว่าเขาจะเสนอปั๊มน้ำมันมาให้ผมได้ไหมอ่ะนะครับ
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ขอทราบเส้นทางไปปั๊มน้ำมันใกล้ๆ
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊มน้ำมัน คุณต้องการเลือกอันไหน
ปตท
อะไรคะ
อ่ะกดไปเลยครับนี่ครับ
โอเค ได้รับเส้นทางไป ปะตด ถนนหนามแดงบางพลี
อ่านะครับเขาก็จะแสดงเข้าอ่า Google Map ให้นี่นะครับก็ง่ายเลยสะดวกต่อการใช้งานมากๆแล้วก็ดูแบบไฮเทคมากๆนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากนะครับในตัว เอ็ม จี นะครับอ่าแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมกลับไปที่เมนูหลักก่อนแป๊บหนึ่งอ่าไม่ใช่อันนี้กลับบ้าน
ข้างล่างปุ่ม
อ๋อโอเคอ่านะครับนี่นะครับตัวนี้จะเป็นแสดงสภาพอากาศได้แล้วก็มีแผนที่นำทาง Navigator นะครับแอร์นะครับพัดลมพัดลมปรับขึ้นปรับลงจากตรงนี้ได้อ่าอุณหภูมินะครับได้เลยนะครับตรงนี้อ่านะครับอ่านี่ภาพจำลองสามมิติ เป็นไงแบบนี้เลยนะครับ สาม ดี นะครับหรือ สอง ดี ก็ได้นะครับถ้าเราเข้ากล้องมองหลังมันก็อ่าแบบนี้นะครับอ่านี่คือกล้องมองหลังนะครับผมอ่ะถัดลงมานะครับมีจุดเชื่อมต่อด้วยตรงนี้นะครับเป็นเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์เข้าหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีสาย ยู เอส บี เสียบได้นะครับแล้วก็ การลื่นไถลมีให้นี่นะครับ ภาพสามร้อยหกสิบนะครับเบรกมือเป็นแบบออโต้ตัวนี้นะครับเนี่ยขึ้นสีแดงก็แสดงว่าเปิดเปิดใช้งานแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นที่เก็บสัมภาระนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะมีสลูปให้ด้วย นี่แบบนี้ ม่านเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ อ่า เป็นเป็นสลูปแบบยาวเลยนะครับถึงข้างหลังนู่นเลยนะครับหลังคาแก้วนะครับ แบบนี้ บิดง่ายๆแต่ร้อนนะฮะ ไม่เหมาะกับใช้บ้านเราในช่วงกลางวันแต่ถ้าช่วงกลางคืนแบบขับไปเที่ยวต่างจังหวัดอยากได้แบบบรรยากาศกินลมชมวิวตอบโจทย์นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยผ่อนค่างวดแค่หมื่นเดียวเท่านั้นฟังก์ชันแบบคุ้มๆเลยเมื่อกี้บอกไปว่าเลขไมล์ หกพั สี่ร้อย โลจริงไหมมาดูครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โลเท่านั้นนะครับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โลเท่านั้นนี่นะครับนะใหม่มากๆนะครับผ่อนค่างวดประมาณหมื่นหนึ่งนะครับนะห้าที่นั่งทรง เอส ยู วี นะครับนะใครอยากได้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกัน อ่ะมาครับเปิดฝากระโปรงมาเนี่ย ผมชอบห้องเครื่องของ เอ็ม จี อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเดิมๆที่เขาทำมาหรือออกแบบมาเนี่ยก็เน้นเก็บเหมือนแบบไม่ให้สายไฟระยงระยางก็จะดูห้องเครื่องค่อนข้างโล่งนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกคอมแอร์หม้อน้ำอะไรอยู่ในนี้หมดเลยอยู่ในคานหมดเลยนะครับตรงนี้ก็จะโล่งไม่มีสายไฟระยงระยางให้เห็นนะครับนะที่สำคัญคันนี้ body แบบสวยมากนะครับน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยขยับนะครับทั้งตัวบนทั้งตัวล่างนะครับนะอ่าดูฮะพวกเม็ดอาร์คเนี่ยครับเดิมๆจากศูนย์ยังอยู่ครบถ้วนนะครับนี่ฝั่งนี้ดูครับรอยแต้มสีหัวน็อตอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเป็น เวลาประแจไขแล้วเขาล็อก mark ไว้เนี่ยก็คือต้องอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับถ้าเกิดมีรอยแกะรอยไขขึ้นมามันสี mark มันจะไม่อยู่ที่เดิมนะครับผมนะก็บอกได้เลยว่าสภาพรถสวยมากเลขไมล์ใช้งานมาแค่ หกพัน โลเท่านั้นนะครับนะ อ่ะสำหรับ ใครที่ดูไปแล้วสนใจอยากมาลองดูรถนะครับ อ่าลองเล่นฟังก์ชันของเขามาดูได้เลยที่ลาซาน แปดสิบเจ็ด นะครับถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า แขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับคันนี้เป็น MG ZS นะครับ หนึ่งจุดห้า X Plus นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โลเท่านั้น ราคาขาย หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน หักส่วนลด ห้าหมื่น บาทนะมีส่วนลดให้ ห้าหมื่น ถ้าหักไปหมดเลยจะเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนค่าดำเนินการมูลค่า สองหมื่น บาทฟรีไปเลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับส่งเซ็นไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านได้เลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทยไปเซ็นได้ทุกจังหวัดนะครับนะแล้วก็เรื่องผ่านนะครับส่งรถขึ้นรถเทรลเลอร์ก็ได้สไลด์ก็ได้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะโปรโมชั่นตัวนี้จะจะรวมอยู่ในโปร ห้าหมื่น เรียบร้อยนะครับสามารถเลือกได้หรืออยากจะขับมารับรถด้วยตัวเองก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าใครถูกใจเจ้าคันนี้นะครับนะติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับนะฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์ช่องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดรถเข้าใหม่ครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ